เชลซีโละขาย ห้า แข้งได้กำไรมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ สิงห์บูเชลซี ตั้งแต่มีเจ้าของทีมคนใหม่เข้ามาเทคโอเวอร์นั้น ก็ซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมอย่างบ้าคลั่ง และแต่ละคนนั้นก็มีราคาที่สูงมากอีกด้วย แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าทีมเชลซีในซัมเมอร์นี้จะขายนักเตะได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว มาดูกันว่าทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษนั้นจะขายใครออกไปบ้าง มาเริ่มกันที่คนแรก เอียน มาตเซ่น กองหลังวัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายไปร่วมทัพแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ สัญญายาว ห้า ปีถึงมกราคมปี สองพันสามสิบ นู่นเลย คนที่สอง ลูอิส ฮอลล์ แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปี ที่ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลด้วยสัญญาถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ยืมตัวมาหนึ่งฤดูกาล ด้วยค่าตัว ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ บวก add-on อีก เจ็ด ล้านปอนด์ คนที่สาม โอมาริฮัทชินสัน ตัวรุกสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบ ปี ย้ายไปอยู่กับอิปสวิชทาวน์ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ บวก add-on อีก สาม ล้านปอนด์ และเชลซีนั้นได้ใส่สัญญาส่วนแบ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการย้ายทีมครั้งต่อไปอีกด้วย คนที่สี่ ไมเคิล โกลเด้ง มิดฟิลด์วัย สิบแปด ปี ย้ายไปอยู่กับทีมน้องใหม่หน้าเก่าอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ด้วยค่าตัว ห้า ล้านปอนด์ สัญญายาว สี่ ปี และคนที่ห้า เพิ่งย้ายไปหมาดๆ หลายคนคงเสียใจที่เขานั้นย้ายออกไป นั่นก็คือ คอเนอร์ กัลลาเกอร์ กองกลางไดนาโมวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ย้ายไปร่วมทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริด ด้วยค่าตัว สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ สัญญายาว ห้า ปี ทั้งหมดนี้ถ้ารวมแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากสำหรับนักเตะขาออกของเชลซีในซัมเมอร์นี้ และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ